วันนี้เราจะไปดูวิธีการใช้ action script 3 แบบโคตรง่ายนะ ผมสร้างเอกสารก่อนหรือกดตรงนั้นเมื่อกี้ก็ได้นะ ตรง action script 3 สร้างเป็น action script 3 document เอกสารแบบ action script 3 ความกว้างความยาวความสูงตรงนี้ ความกว้างกับความสูงตรงนี้นะฮะ frame rate ตรงนี้ background color ตรงนี้ กดโอเค เรามาดูวิธีกันนะครับผม คราวนี้ผมจะสร้างแอนิเมชันง่ายๆ เดี๋ยวผมสร้างแบบแอนิเมชันไปก่อนนะ เราจะมาดู อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องการทำแอนิเมชันนะ เราจะพูดถึงเฉพาะ การ ใช้ action script 3 นะ เพราะว่า แอนิเมชันให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ให้ลองไปหาดูใน Channel นะพวก Classic Tween พวก Shape Tween คราวนี้มี Classic Tween อยู่ตรงนี้นะ เมื่อเรา preview มันก็จะเล่นจากเฟรมที่ 1 ถึงเฟรมที่ 40 เฟรมที่ 1 ไปเฟรมที่ 40 อย่างเงี้ยฮะ วนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆ วนไม่รู้จักจบจากสิ้นแบบนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ สิ่งที่ผมจะทำนะฮะ ก็คือผมจะสร้างปุ่ม replay นะครับ ในเฟรมที่ 40 ตรงนี้นะครับลองสร้างก่อน สร้างอีก layer หนึ่งนะฮะ แล้วก็สร้าง keyframe เข้าไปถูกต้องไหม เพราะว่าจะให้อยู่เฉพาะเฟรมที่ 40 แล้วสร้างปุ่ม replay พิมพ์คำว่า replay ขึ้นมานะ แล้วก็ ผมจะ convert เจ้าตัว text ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะ convert เป็น button นะฮะ button โอเค คราวนี้เป็นปุ่มแล้ว เห็นไหมเมื่อเราเลือกวัตถุเนี่ย ที่ property นะฮะ วัตถุของเราไปเป็นแบบปุ่มนะ ตั้งชื่อให้มันด้วยนะฮะ ผมตั้งชื่อว่า replay btn นะครับผม ใช้ตัวเล็กหมดเห็นป่ะ ถ้าใครเขียนใช้ตัวเล็กตัวใหญ่อะไรเงี้ย ก็จะต้องจำด้วยต้องเขียนให้ถูกต้อง เรื่องตัวเล็กตัวใหญ่สำคัญนะฮะ โอเค คราวนี้มาดูวิธีการง่ายๆนะฮะ คราวนี้ปุ่มนี้ชื่อ replay btn วิธีการง่ายๆ สิ่งที่ผมจะทำคือ ผมจะหยุดที่เฟรมที่ 40 นะฮะ กด Ctrl Enter เวลา animation มันเล่นมาก็ต้องหยุดที่เฟรมที่ 40 ตรงนี้นะ ตอนนี้มันวนไปวนกลับวนไปวนมาวนไปวนมาอย่างนี้อยู่คราวนี้วิธีการทำก็ง่ายๆ เราจะใช้ action script 3 ในการควบคุม animation ของเรา มาที่ Windows นะครับ Code Snippet นะครับ ก็จะเจอคำสั่งตรงนี้อยู่ ถูกไหมครับ อันนี้จะโคตรง่ายเลยนะไม่ต้องสนใจอะไรเลย เรามาที่ Timeline Navigation นะครับ ผมต้องการจะหยุดเฟรมที่ 40 ใช่ไหม ผมก็เลื่อนไอ้ time slider หรือไอ้ playhead หรือไอ้แดงๆเนี่ยนะ หัวอ่านนะฮะ มาเฟรมที่ 40 แล้วก็ stop at this frame นะ มันก็จะมี layer ขึ้นมาใหม่เป็น layer action นะครับ แล้วเฟรมที่ 40 มันจะถูกหยุดเห็นไหมครับ ลืมให้ดู code ด้วยนะฮะเมื่อกี้ ที่ action นะครับ หรือ F9 นะ หรือถ้าใครหาไม่เจอก็มา Windows Action นะครับ หรือจะคลิกขวาที่เฟรมตรงนี้ก็ได้แล้ว action ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวก็จะมี code stop ขึ้นมา จริงๆ พิมพ์แค่นี้ก็ได้ ไอ้ตรงสีเทาตรงเนี้ย มันเป็นแค่คำอธิบาย นะเราพิมพ์แค่นี้นะฮะ stop วงเล็บเปิดวงเล็บปิดแล้ว semicolon นี่คือการหยุดมันก็จะหยุดเฟรมที่ 40 ถ้าผม preview มันจะหยุดที่เฟรมที่ 40 แล้วก็มี replay เกิดขึ้น ตอนนี้ถ้าเรากด replay มันก็ยังใช้ไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ใส่ code ควบคุมมัน คราวนี้ผมจะกด replay แล้วมันจะกลับเด้งไปเฟรมที่ 1 นะ เพื่อ replay animation อันนี้ วิธีง่ายๆนะฮะ วิธีง่ายๆเลย ผมเลือกปุ่มนะครับ ถูกต้องไหม ต้องเลือกปุ่มก่อน เพราะว่าเราต้องจะใส่ code เพื่อควบคุมตัวปุ่มมันนะ ปุ่มนี้ชื่อ replay btn นะครับ วิธีง่ายๆคือ ดูคำสั่งนะครับ มันมีอะไรบ้าง อันนี้เราอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ timeline navigation นะ มี go to frame and stop go to frame and play คือเราจะให้กลับไปแล้วมันก็เล่นต่อ ถูกไหม เราก็ต้องใช้ go to frame and play go to frame อะไรครับ เฟรมที่1นะ เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นเฟรมที่1โอเค ผมก็เลือกอันนี้เลยแล้วกันง่ายๆ ดับเบิลคลิกนะฮะ อย่าลืมนะ ต้องเลือกปุ่มก่อน แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ทำให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวนะฮะ code มันยาว เริ่มยาว ต้องกด Ctrl Z กลับนะฮะ ไม่ยอมกลับนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราสักครู่ มันไม่ยอมกลับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลบทิ้งก็ได้ครับ โอเค คราวนี้มาเริ่มใหม่นะฮะ จะใส่ code ให้กับปุ่ม เลือกปุ่มก่อนนะ เห็นไหม replay btn นี่คือชื่อปุ่ม แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปลงไป ป้าง นะฮะ ก็จะได้ code ตัวนี้ลงมา มันก็จะทำให้เลย คำอธิบายขี้เกียจ ถ้าใครจะอ่านก็อ่านนะ ผมขี้เกียจอ่าน ผมจะอธิบายให้ฟัง replay btn ก็คือชื่อปุ่มนะฮะ เมื่อเรามีการคลิก เห็นไหมฮะ mouse ใช้ mouse event mouse event ตรงนี้คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับวัตถุตัวนี้ มันจะเป็น mouse หรือจะเป็น keyboard event ก็ได้ มันก็มีหลายแบบ อันนี้เป็น mouse event แบบคลิก เมื่อเรามีการคลิกลงบน replay btn เห็นไหมฮะ หรือวัตถุตัวนี้นะฮะ วัตถุที่ชื่อ replay btn นะครับ มันก็จะไปเล่นฟังก์ชันที่ชื่อว่า fl โห ยาวมากเลย ส่วนข้างล่างนี่เป็นชื่อของฟังก์ชันนะครับ มันก็จะ ตอนนี้เมื่อเราทำการคลิก มันก็จะไปเล่น go to and play เฟรมที่ 5 นี่คือในวงเล็บนี่คือเฟรมที่นะ เฟรมที่เท่าไหร่ คือ frame number นะ เราต้องเปลี่ยนเป็น 1 นะฮะ เพราะกลับมาจุดเริ่มต้นเฟรมที่ 1 Ctrl Enter นะครับผม กดคลิก กลับไปเฟรมที่ 1 เริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็คือการ ใช้ง่ายๆของ Animation นะครับ Action Script 3 คราวนี้มาดูอีกวิธีอันหนึ่งนะ ผมจะทำอีกสาธิตให้ดูให้เป็น website นะ โคตรง่ายเลยนะฮะ ลองอ่านดูนะครับในนี้นะฮะ จะให้มันลากเนี่ยมันลากให้มัน play stop show and มีอะไรทุกอย่างเลย มี countdown timer แค่ดับเบิลคลิกใส่ก็ใช้ได้ คราวนี้ไปเว็บ กดปุ่มแล้วลิงก์ไป website นะฮะ ผมก็คลิกขวา convert to symbol button นะฮะ ใช้ action มีไปกดเนี่ย click to go to website ก็เลือกปุ่มก่อน ตั้งชื่อด้วย cl web แล้วกันนะ เรียบร้อยปุ๊บก็ดับเบิลคลิก เอาตัวนี้นะ ดับเบิลคลิกปุ๊บนะก็ได้ code มาอีกแล้ว เหมือนละ เนี่ยครับ เมื่อทำการคลิกลงบน CL web ก็คือปุ่มมันตะเกียนะฮะ มันก็จะไปที่ navigate to URL adobe.com ผมก็ไม่เอา ผมเอาเป็น designdd.net นะแค่นี้เองนะเมื่อ preview ปุ๊บ เจอปุ่ม website กดป้าบเปิดเว็บเนี่ย เห็นไหมฮะ เปิดเว็บเลย ทันที designdd.net ก็รอที่เน็ตช้าช่างมันนี่ replay ก็ใช้ได้ อันนี้คือการใช้ action script 3 โดยใช้ code snippet อย่างง่าย คือเราก็หาดูเลยนะฮะ มีจะเปลี่ยนเมาส์เนี่ยครับ custom mouse cursor เราจะลากมันจะ drag and drop หรืออะไรเงี้ยฮะ drag and drop คือทำให้มันลากได้ก็ได้ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ ผมสร้างวัตถุอีกอันนึงขึ้นมาอีก layer หนึ่งวัตถุตรงนี้นะฮะ F เป็น movie clip นะฮะการที่เราจะทำงานกับ action script วัตถุที่เราต้องใช้คือ movie clip นะ อันนี้ drag and drop ใช่ไหม ผมก็ตั้งชื่อก่อน DC โอเค วัตถุชื่อ DC นะ ขี้เกียจนะ ก็เลือกวัตถุ แล้วก็ drag and drop นะ double click ไปปุ๊บ คราวนี้ code มันก็มาปล่อยช่างของมัน ไม่ต้องไปดู คราวนี้เวลาเราเมาส์ไปโดนมันก็ลากได้เห็นปะง่ายโคตรๆนะฮะ โอเค ถ้ามีคำถามก็ลองถามดู นี่คือการใช้ code snippet นะฮะ เราสามารถ apply ไปทำอย่างอื่นก็ได้ โอเคนะครับผม แล้วเดี๋ยวคุยกันสวัสดีครับ